ครับสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านกลางตีฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันศุกร์ ที่ 14 เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 วันนี้ตรงกับแฮม1ค่ำเดือน6เหนือนะเจ้า วันนี้เราก็มีข่าวสารมา อุจาการทั้งจากของเทศบาลตำบลบ้านกลางแล้วก็ข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกันเหมือนเช่นเคยนะเจ้า สำหรับข่าวแรกในวันนี้เป็นข่าวจากกองสวัสดิการสังคม งานพัฒนาชุมชนและส่งเสริมอาชีพนะเจ้าก็จะได้จัดกิจกรรมตลาดนัดชุมชน เป็นกิจกรรมกาดทองอุไรนะเจ้าจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 14 มีนาคมก็คือในวันนี้ตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงแลงเป็นต้นไป บริเวณปางเข้าศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวีของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ดังนั้นก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะเจ้ามา เดินแอลมาเลือกซื้อเลือกหา สินค้าดีมีคุณภาพนะเจ้าก็เป็นการส่งเสริมอาชีพส่งเสริมการจำหน่ายสร้างรายได้คือกับชุมชนของเฮานะเจ้าก็มาแอลกาดทองอุไรกันในวันนี้นะเจ้าตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงแลงเป็นต้นไป บริเวณ ตั้งเข้าศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวีของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า มาฟังข่าวจากโรงเรียนเทศบาล1บ้านกลางกันพ่องนะเจ้าก็เปิดรับสมัครนักเรียนปีการศึกษา 2568 ในรอบที่2นะเจ้าก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคมจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 นะเจ้าก็เปิดรับสมัคร ในระดับอนุบาลนะเจ้าระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3นะเจ้าท่านสามารถที่จะ สมัครได้ตีห้องวิชาการฝั่งโดมนะเจ้าสำหรับหลักฐานการสมัครก็ได้แก่ใบสมัคร หูปถ่ายหน้าตรงชุดนักเรียนขนาด 1.5 นิ้วจำนวน2หูป สำเนาสูติบัตรของน้องนักเรียน1ฉบับ สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียนบิดามารดาอย่างละ1ฉบับ สำเนาทะเบียนบ้านฉบับจริง ขออภัยเจ้า ทะเบียนบ้านฉบับจริงนะเจ้าที่มีชื่อนักเรียนของบิดาแล้วก็มารดาอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านกลางผลการเรียนหรือว่าใบปพ.1นะเจ้าหรือว่าหนังสือรับรองการเป็นนักเรียนจากสถานศึกษาเดิมสำหรับนักเรียนตีโอนย้ายเข้ามาใหม่นะเจ้าเอกสารการจบหลักสูตรสำหรับน้องๆนักเรียนชั้นอนุบาล3สมุดบันทึกสุขภาพเล่มสีชมพูนะเจ้าสำเนาบันทึกการรับวัคซีนรวมจนถึงสำเนาเอกสารการเปลี่ยนแปลงต่างๆอย่างเช่นชื่อสกุลถ้ามีนะเจ้าท่านสามารถที่จะติดต่อ ขอสมัครเข้าศึกษาได้ในวันแล้วก็เวลาราชการนะเจ้า ระหว่างวันที่ 24 มีนาคม ถึง 31 มีนาคม 2568 นี้นะเจ้า มาฟังข่าวจากหน่วยงานราชการอื่นกันพ่องนะเจ้า ก็เป็นข่าวจากกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะเจ้าก็ได้เปิดเผยในเรื่องของการประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์แล้วก็แก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันแล้วก็ฝุ่นละออง PM 2.5 นะเจ้า ซึ่งก็ได้มีการดำเนินการในเรื่องของการห้ามเผาทั้งหมด 74 จังหวัดนะเจ้า แล้วก็ยังมีข้อสั่งการคือเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะภาคเหนือที่จะได้รับผลกระทบจากปัญหาหมอกควันข้ามแดนนะเจ้าภายใน3จังหวัดที่เหลือนะเจ้าก็ถือว่ายังคงติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะเจ้า และสำหรับกรมอุตุนิยมวิทยาเปิ้นก็ได้มีการพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะเจ้า ในเรื่องของประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนจนถึงร้อนจัดนะเจ้าหลายจังหวัดด้วยกัน ก็จะมีอุณหภูมิสูงกว่า 40 องศาเซลเซียส อาจจะมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงในบางแห่ง ดังนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ จากสภาพอากาศตีร้อนจัดอย่างอี้นะเจ้าก็อาจจะทำให้เกิดโรคฮีทสโตรกหรือว่าโรคลมแดดได้นะเจ้า รวมจนถึงให้ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากมีแนวพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้ แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้พัดปกคลุมภาคเหนือของเฮาในตอนล่าง แล้วก็ตอนบนนะเจ้า ดังนั้นก็คือเฝ้าระวังในเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองนะเจ้า แล้วก็ระวังรักษาสุขภาพของตัวเก่า ป้องกันโรคฮีทสโตรกแล้วก็โรคลมแดดกันตวยนะเจ้า ดังนั้นก็ฝากแจ้งเตือนในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเก่ากันตวยนะเจ้า มาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้าเป็นข่าวจากวัดพระสิงห์เคิงหมู่ที่ 6นะเจ้า ฝากแจ้งประชาสัมพันธ์งานบุญงานกุศลนะเจ้าก็เป็นงานยกช่อฟ้าเอก ซึ่งก็จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 ณ วัดพระสิงห์เคิงหมู่ที่ 6นะเจ้า เริ่มตั้งแต่เวลา 9 โมงเป็นต้นไป ก็จะมีการทำพิธีทางศาสนานะเจ้าแล้วก็ยังมีการเปิดฮับทำบุญโฮงตานซึ่งท่านที่สนใจนะเจ้าอยากจะร่วมทำบุญก็สามารถแจ้งจื่อได้กับตังท่านสท.หรือว่าตังท่านผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยแล้วก็ตังคณะกรรมการหมู่บ้านได้นะเจ้าดังนั้นก็มาร่วมทำบุญยกช่อฟ้าสร้างมหากุศลนะเจ้าตีวัดสิงห์เคิงหมู่ที่6ตำบลบ้านกลางในวันที่23มีนาคม2568ตั้งแต่เวลา 9 โมงเป็นต้นไปนะเจ้า ก่อนที่จะลากันไปในวันนี้นะเจ้าก็มีรายงานสถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่ ของจังหวัดลำพูนเฮานะเจ้าจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูนนะเจ้าซึ่ง ตอนนี้ภาพรวมของประเทศก็ถือว่ามีผู้ป่วย สะสมอยู่ตี 200,000 กว่าคนนะเจ้าแล้วก็ มีอัตราเสียชีวิตสะสมอยู่ตี17รายนะเจ้าซึ่ง ลำพูนมีอัตราป่วยอันดับหนึ่งของประเทศนะเจ้าซึ่ง ผู้ป่วยสะสมของจังหวัดลำพูนนะเจ้าตอนนี้ก็อยู่ตี 2,866 รายด้วยกันนะเจ้า ซึ่งก็ในเรื่องของ การดูแลรักษาสุขภาพการป้องกันตัวเองจากโรคไข้หวัดใหญ่นะเจ้าก็มีวิธีง่ายๆก็คือการปิดล้าง เลี่ยงแล้วก็หยุดนะเจ้าการปิดก็คือปิดปากปิดจมูกเมื่อไอจามโดยคือใช้ผ้าหรือว่า หน้ากากอนามัยหรือว่าสวม หรือว่าถ้าเกิดว่าท่านเจ็บป่วยด้วยไข้หวัดใหญ่นะเจ้าก็ควรจะสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะเจ้าหรือว่าเดินทางไปอยู่ในที่ชุมนุมชนที่มีคนนักๆนะเจ้าก็ควรจะป้องกันตัวเองด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะเจ้า ส่วนล้างนี่ก็คือล้างมือบ่อยๆเพื่อหลีกเลี่ยงแล้วก็เมื่อสัมผัสสิ่งของต่างๆนะเจ้าอย่างเช่นลูกบิด ราวจับบนรถโดยสารเป็นต้นนะเจ้า เลี่ยงมีอะไรอย่างพ้องก็คือเลี่ยงการคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้ป่วยหรือว่าในสถานการณ์ที่มีคนอยู่หนาแน่นนะเจ้าถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยง บ่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชนที่มีคนนักๆนะเจ้าหรือว่าหากเลี่ยงบ่ได้ก็สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะเจ้าส่วนหยุดก็คือเมื่อท่านป่วยท่านควรจะหยุด เรียนหยุดงานหยุดกิจกรรมต่างๆนะเจ้าแม้ว่าผู้ป่วยจะมีอาการบ่หนัก ก็ควรจะหยุดพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านให้หายดีก่อนเพราะว่าการที่ท่านป่วยแล้วก็ยังคงไปเรียนไปทำงานอยู่ก็อาจจะทำให้ ท่านไปแพร่เชื้อโรคคือกับ บุคคลอื่นได้นะเจ้าดังนั้นก็ควรจะ ดูแลตั๋วเก่า แล้วก็ดูแลสังคมตวยนะเจ้า ทางตี้ดี ต๋อนนี้ถือว่าก๋านแพร่ระบาดของสถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่ของจังหวัดลำพูนเฮานี่ก็ถือว่ามีอัตราป่วยเป๋นอันดับหนึ่งของประเทศนะเจ้า ดังนั้น ดูแลฮักษาสุขภาพของตั๋วเก่ากั๋นตวยนะเจ้า เจ้า สำหรับวันนี้เวลาเสียงต๋ามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้ว ต้องขอขอบพระคุณป้อแม่ปี้น้องทุกท่านตี้ได้ติดต๋ามฮับฟัง วันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสา ทาเศร้า ผู้ประกาศ ก็ต้องขอ